สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะนะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนะคะนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางนะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหวยรายวันนะคะนะอันนี้เลขจะเข้าหรือไม่เข้า อันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะนะเป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ นะอย่าเล่นเยอะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 4 มิถุนายนนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ นี่เรามาดูกันนะคะ 6 2 5 625 นะคะทุกคน 625 นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ 625 นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ